อุนังสารนังกจามธมังสารนังกจามสังฆังสาร ถ้าพคา,าวาโตถ้าจะโคนน้องในองค์พระสัมาถ้ปปส<น>าสรุเบิกบ้านแจงสองในทาถ้าจะโคนนองนองคำโซนให้ผทุกราผ่านหวงวตาหวายวนนิวโว ตอนคนทันเทวนา